สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามโปรแกรม 3 ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในฤดูกาล 2024-2025 กันค่ะ ไปดูกันที่โปรแกรมลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 12 ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 อาลาเบสพบกับมายอร์กาในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ลงแข่งขันกัน 4 คู่นะคะ โอซาซูน่าพบกับเรียบายาโดลิดในเวลา 20 นาฬิกา จิโรนาพบกับเลกาเนสในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที เบียเรอัลพบกับราโยบาเยกาโนในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที และบาเลนเซียพบกับเรอัลมาดริดในเวลา 3 นาฬิกา ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 แอตเลติโกมาดริดพบกับลาสพามาสในเวลา 20 นาฬิกา บาร์เซโลนาพบกับเอสปันยอนในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที เซบียาพบกับเรอัลโซเซดาดในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที และแอตเลติกบิลเบาพบกับเบติสในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เซลตาบิโกพบกับเคตาเฟ่ในเวลา 3 นาฬิกา ไปดูโปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 9 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านพบกับสตุตการ์ดในเวลา 2 นาฬิกา 30 นาที คืนวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 คู่ที่ลงสนามในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที โวฟบวกพบกับเอาส์บวก โฮสไตน์คิวพบกับไฮเดนไฮม์ โฮฟเฟนไฮม์พบกับซังเปาลี แฟรงก์เฟิร์ตพบกับโบคุม และบาเยิร์นมิวนิกพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน ส่วนดอร์ทมุนด์ลงสนามพบไลป์ซิกในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ไฟบวกพบกับไมล์05 ในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที และมึนเช่นกลัดบักพบกับเบรเมนในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 11 คืนวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ลงสนาม 3 คู่นะคะ โบโลญญาพบกับเลเช่ 21 นาฬิกา จากนั้นอูดิเนเซ่พบยูเวนตุสในเวลา 24 นาฬิกา และมอนซาพบกับเอซีมิลานในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นาโปลีพบอตาลันตาในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที โตริโนพบกับฟิออเรนติน่าในเวลา 21 นาฬิกา เวโรนาพบโรม่าในเวลา 24 นาฬิกา และอินเตอร์มิลานพบกับเวเนเซียในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ปาม่าพบเจนัวในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที เอมโปลีพบกับโคโมในเวลาเดียวกันนะคะ และลาซิโอพบกับกายารีในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel